ครับก็ สวัสดียามเย็นครับวันนี้ ตอนค่ำๆนะครับ วันนี้ มาดูปาก เก้าสาม นะครับ ขยายเป็นปาก เก้าห้า นะครับ ตัวนี้เป็น รถมาจาก อำเภอ จังหวัดยโสธรอำเภอกุดชุมนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็หลายสีหน่อยๆครับทำหาหาเอาครับ ไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนนะครับ ตัดกันมั่วซั่วเลยครับ นี่นะครับ ก็สีสันสดใส คันนี้หมดสีเยอะมากเลยครับ สีค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ มีสี สีฟ้า สีน้ำเงิน สีส้ม สีเหลือง สีเขียวครับ สีแดงครับ มีลูกสีครับ อ่า ตรงหัวจรวดรู้สึกจะเป็นสี สีบานเย็นหรือเปล่า ผสมสี ไปมาไม่รู้มั่วซั่วไปหมดเลยครับ คันแรกครับที่ทำ สีหลาย สีอย่างนี้ครับ ก็ ฝากถึงเจ้าของ เป็น เอฟ ซี ช่องช่างชาตินะครับ ก็ คันนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ เหลือ เหลืองานะครับ งาผมตัดให้แล้วครับ ไอ้ที่มันเบี้ยวมันชนตอ มันเบี้ยวมานะครับ ผมก็ตัดให้แล้วครับ ลูกค้าบอก บอกว่าอยากได้ให้มัน สั้นๆ ผมก็ตัดให้แล้วครับ แต่ยัง ยังไม่ได้พ่นสีครับ เลยยังไม่ได้ใส่ครับ รอพ่นสี ทำวันละสีครับ อ่า ปากเสร็จ เสร็จนานแล้วครับ แต่ทำสีหลายวันเชียวครับ วันนี้วันที่สามแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยครับสีเนี่ย อืม ทำไปด้วยก็ นั่งหาดู คันอื่นเขาทำสีไหนบ้าง ไปเรื่อย ไอ ตัวนี้ผมไม่ได้ทำ เอ่อ ตัวที่เป็นราวนิ้วโน เอ่อ ราวหนวดกุ้งนะครับ ผมไม่ได้ทำสีครับ เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิม ถ้า ถ้าทำมันก็ คือค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มขึ้นอีกครับ ค่าสี คันนี้หมดเยอะเลยครับ หมดเยอะมากเลยครับ มันหลายสีครับ ก็ เตรียมพร้อมจัดส่งได้ครับ แต่ ก็ต้องรอนัดวันก่อนครับ ตอนนี้มูเล่มูเล่มาแล้วแต่ยังรอ รอลูกลอกอยู่ครับ ลูกลอกยังไม่มาครับ รอ ลูกลอกตึงสายพานนะครับ ยังไม่มาเลยครับ ก็ทำรอไปก่อนครับ รอส่งงานครับ ส่วนส่วนทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็นปากเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์คันนี้ตู้แอร์นะครับ ที่ผมไปเอามาจาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็รื้อๆไปบางส่วนแล้วครับ ลกแล้วครับลก นี่ครับก็ ยังรื้อไม่หมดนะครับ ส่วนอีกคันนะครับ เอามาจากจังหวัดชัยภูมิครับ คันนั้นเป็นคันที่แต่งเต็มนะครับ เออ นั้นแต่งเต็ม นี่ครับ อันนี้ตัดออกนะครับ อันนี้ อันนี้ปากของจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมตัดออกแล้วก็ต่อได้ใกล้ ยังเก็บรายละเอียดยังไม่หมดเลยครับ รอปูพื้นนะครับ ปูพื้น เป็นพื้นสแตนเลสนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ อ่า นี่ครับ ก็สวยงามครับ สวยงามอยู่ ผมก็ทำหลายสีจนไม่รู้จะทำสียังไงแล้วครับ ทำหลายสีหลายก็ คิดไม่ออกครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ อืมส่วน ผสมสีไปผสมสีมาก็ ทิ้งบ้างครับ สีไม่ถูกใจครับ สีไม่ไม่สดใสนะครับ ก็ ใช้ไม่ได้ก็ เททิ้งครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ คันนี้ไปจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ ก็ ฝาก เอฟ ซี ติดตามผลงานได้ไว้ด้วยครับ คันนี้คันแรกของจังหวัดยโสธรครับ อ่าเป็นเป็นเก้าสามขยายปากครับ อืมแต่ชัยภูมินี่ไปหลายคันแล้วครับ อ่าคันนี้ก็คันแรกครับของอำนาจเจริญครับ ก็ อยู่ อยู่อำเภออะไรนะ อ่าอ่าเนี่ยจะให้ดู ดูเนี่ย นี่คือพื้นนะครับ พื้นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลส เนี่ยเป็นสแตนเลส ดัดโค้งมาอย่างนี้ครับ ไม่มีรอยต่อครับ เป็นแผ่นเดียวยาวเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ก็ ตรงนี้ ก็ รับล้างรถด้วยนะครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจจะมาล้างรถก็มาล้างได้ครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ล้าง อ่างาด้วยครับ อืมตัดตัดต่อ ตัดแล้วเป็นทรงนี้ครับ อืมสั้นกว่าเดิมครับ มัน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 หัก มันงอปลายครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่ใส่เสร็จก็เดี๋ยว ตอนไปส่งงานเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูใหม่ครับ อันนี้ก็ทำทีละนิดครับ เรื่อยๆครับ ไม่รีบครับ ขนาดอะไรสั่งยังไม่ไม่รีบเลยครับ สั่ง นานแล้วครับ ยังไม่เห็นรีบส่งให้ผมเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามผลงาน อ ของทีมงานช่างชาติรถซิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ